สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณครูอำพรสิมาเก็บผัก ผักภาษาไทยบ้านเฮาไทยเลยเนาะค่ะ เอิ้น เนี่ยค่ะ ผักแหนงผักกระจ้อนไหมค่ะ แต่บ้านเฮา ภาษาบ้านเฮาเอิ้น ภาษาไทยเลยเนาะ เอิ้นผักตอนะคะ ผักตอ ยอดขาวๆ อวบๆ งามๆ นะคะ ภาษาอีสานไทยเลย ภาษาไทยเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เวลาเด็ดนะคะ เวลาเด็ดก็เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆ มานะคะ นะ อ่อนๆ เด็ดไว้เนี่ยค่ะ นะ นะ นึ่งลวก แซ่บ หวานนะคะ เสียงดังเปาะเลยนะคะ เก็บจากสวน ปลูกเอง กินเองนะคะ เสียงดังเปาะเลยนะคะ นี่คือผักตอ บ้านเฮาเอิ้นผักตอ เวลาเฮาเก็บแล้วมื้อนี้เฮามัดไปขายนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นสิมัก มันหวาน มันแซ่บ เพราะว่าเฮาปลูกผักปลอดสารนะคะ อ่อนๆ ถ้าออกดอกจั่งซี้แล้ว แซ่บหวานนะคะ ค่ะ เนี่ย ผู้เฒ่าโบราณเอิ้นผักตอ เฮาก็เอิ้นผักตอคือกันละค่ะ ตอผักเนาะ นี่แหม นะคะ เก็บเอาแต่อ่อนๆ นะคะ พู้นนะ บ่แซ่บได้จั่งใดเนาะ เหลือแปลงเดียวน้อยๆ นี่แหละค่ะ พอไว้กิน พอไว้กิน เฮามีผักหยังแหน่ในสวนเฮานะคะ นี่ เฮาบ่เก็บหลาย เฮาเก็บพอแต่กิน แล้วก็มีผักหยังแหน่บัดติ มีหน่อไม้นะค่ะ หน่อไม้ออกแล้ว ออกนะคะ หน่อไม้ มีสลัดแก้วค่ะ นะคะ สลัดแก้ว เฮาบ่ปลูกไว้ได้แล้วค่ะ เฮาปลูกไว้นี่แหละ หน้าบ้านเฮานี่แหละนะคะ แต่หัวบักใหญ่บักใหญ่จ้ะ อย่างต่ำนะคะ หัวหนึ่งนะคะ 7 ขีด 8 ขีดค่ะ นี่นะ สลัด อันนี้ก็หน่อไม้ หน่อไม้เฮา มึงแน่ค่ะ ค่ะ หน่อบักใหญ่ ยาวกว่านี้จักหน่อยเฮาก็สิตัด ยาวอีกประมาณอีกคืบหนึ่งเนี่ยเฮาก็สิตัด เพราะว่าตัดแล้วมันก็สิเกิดเรื่อยๆ มีผักนี่ มีหน่อไม้ มีสลัดปี สลัดปีคือสลัดแก้วหั่นละ มันได้เป็นหยังค่ะ ตัดฝากไทยภูเก็ตแล้วค่ะ เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เบิดไปนานนึงแล้วทางนี้ อันนี้คือผักกาดห่อ เนี่ยค่ะ ผักกาดห่อ อันนี้ก็ปักไทยภูเก็ตคือกัน ปักไปแล้วนะคะ ผักกาดห่อ ก็หัวละเป็นกิโลคือกันค่ะ นะคะ อันนี้ต้นน้อย ปลูกใหม่ เนี่ยค่ะ ปลูกใหม่ ปลูกไว้นี่แหละ เพิ่มที่ว่างสร้างอาหารเฮาก็อยู่หน้าบ้านเฮานี่แหละ นี่ แปลงนี้ก็ผักแป้นเฮาก็อีพอตัดแล้วค่ะ วันเสาร์นี่แหละค่ะที่ตัดอะค่ะ ผักแป้น กะหล่ำปี อันนี้กะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปี งาม งามคัก กะหล่ำปี หัวหนึ่ง 3 โล 2 โล 3 โลค่ะ ทางเข้าสวนเฮานี่แหละ นี่ค่ะ ตัดไปหลายแล้วค่ะ กะหล่ำปี นี่ค่ะ งามคัก เมื่อเช้านี้ก็ตัดไปแล้วนะคะ ค่ะ เบิ่งดูงามส่ำใด เบิ่งป้ายยินดีต้อนรับนี่แหม นี่นะ หัวกะหล่ำแหม งามคักงามแน่ หัว 3 กิโลพุ้นนะคะ นี่แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พุ้นไหมค่ะ งามคัก หนาวเท่าใดแฮ่งห่อดี ต้นใหญ่ค่ะ อันนี้กระถางเข้าสวนเฮาค่ะ เฮาสิปลูกหอม หอมญี่ปุ่นนะคะ นะคะ งามคัก อันนี้ก็ได้ เพื่อนนะ นี่ค่ะ บรรยากาศทางเข้าสวนเฮานะคะ นี่ก็ได้งามให้ ต้นกล้วยก็งามพอกล้วย นี่ไหมคะ สวนโคกหนองนาครูอำพร นี่แหละ งาม งามหลาย อ่อนสอนให้แต่ละมื้อก็ได้ อ่อนสอนอยู่นำมื้อนี้ละค่ะ เนี่ยต้นกล้วย ออกปีอีกแล้ว 12 เดือนออกมาแล้วค่ะ นั่น เห็นบ่ พู้น ทางนั้นอีก นะ ในโฮมนี้เฮาก็ปลูกสลัดอีกแล้วค่ะ สลัด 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 ปลูกสลัด สลัดอีกแล้วเด้อ นี่ค่ะ บรรยากาศเช้านี้ค่ะ เนี่ย อันนี้หนานมันที่เฮาหว่านเบี้ยมันไว้แล้วเฮาก็ลกไปปลูก ปลูกบ่เบิดก็เหลือ มันก็ใหญ่ขึ้นมาคือเก่า อันนี้ก็แปลงเพาะกล้า เอาเพาะไว้อีกแล้ว อันนี้กะหล่ำดอกค่ะ บ่ได้ปลูกกะหล่ำดอกจักเทื่อสวนครูอำพรนะคะ ก็เลยลองเอาลงนี้ค่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือผักขึ้นฉ่ายค่ะ ผักขึ้นฉ่าย บ้านเฮาเอิ้นผักขึ้นฉ่าย แต่อันได้ยินลูกไผ่เพิ่นทางประจวบคีรีขันธ์เพิ่นน่ะค่ะเนาะ เพิ่นมาว่า ตั้งโอนะแม่ ว่าซั่น เออ ตั้งโอก็ตั้งโอค่ะ ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นตั้งโอ ภาษาบ้านแม่เอิ้นผักขึ้นฉ่าย ตามในซองมันซะดอก <laughs> ก็เลยหั่นละ นี่คือผักขึ้นฉ่าย งามคัก พู้นน่ะ ติการมึงไง มึงไง มึงไง มีดอกไม้สวยๆ ด้วยนะคะ นั่นน่ะ ดอกไม้ มีสีสันขึ้นมานิดหน่อยนะคะ นั่นแหละ ทางในหั่นก็เป็นป่าไผ่ ทานตะวัน ก็เริ่มโรยแล้วค่ะ เริ่มโรยแล้ว มาเบิ่งมุมนี้ค่ะ กะหล่ำปีรุ่นที่ 4 เนี่ยค่ะ รุ่นที่ 4 อันนี้ผังนี้ปลูกอยู่ทางหน้าห้องน้ำค่ะ พร้อมสลัดเด้อค่ะ สลัดค่ะเนี่ยนะคะ สลัด เป็นแปลง มื้อนั้นกา พวกครูเพิ่นมาโฮมดินซอยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ สลัดโผล่ขึ้นมาแล้วเด้อคุณครู ต้นใดมันขึ้นบ่ได้ เฮาก็ซอยมัน ซอยให้มันขึ้นมาจากฟางนะคะ เห็นบ่ งามบ่ ที่มือคุณครูโฮมดินซอยมื้อนั้น เฮาปลูกแล้วเฮาก็ต้องโฮมดิน เอาฟางนี่แหละค่ะ โฮมนะคะ เบิ่งกะหล่ำดู กะหล่ำก็งามขนาด นี่แหละ ผลงานของเราเอง มีความสุขค่ะ นี่แปลงมานี่ก็ถัดมานี่ก็กระจ้อน กระจ้อนเฮาปลูกล่านี่มันสิเป็นแมงเจาะใบทุกต้นเลยค่ะเนี่ย แต่เฮาก็บ่ต้องกังวล เพราะว่าเฮาปลูกผักกูดปลอดสารอยู่แล้ว เฮ็ดจั่งใดขึ้นมาเฮาก็กิน เพลี้ยมาเฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังบัก ปล่อยให้มันกินไปจั่งซี้นะ ถ้าเฮาเอามาใส่เฮาก็กินบ่ได้ มันที่ทำให้เฮาอายุสั้นลงนะคะ มีนกมาบินตัวหนึ่งอยู่ป่ากะลำค่ะ งาม นกก็คือสิมาหากินนอนท่านละค่ะ แต่มีหัวหนึ่งอยู่ค่ะท่านน่ะไอ้ นั่นกินไหมนอนกิน นี่ค่ะ บรรยากาศรวมๆของศูนย์ เรียนรู้โคกหนองนา โมเดลคุณครูอำพร สำหรับเช้านี้ มาจบบ้องเก่าเด้อค่ะ ที่น่านผักตอ เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ